สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายกิจการหอพัก ตั้งอยู่ในเขตตำบลเหมืองง่า อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ ทำเลใกล้สถานีรถไฟ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมลำพูน ใกล้เครือสหพันธ์ค่ะ เป็นเนื้อที่โฉนด สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ในที่ดินมี สอง อาคารค่ะ เป็นอาคาร สาม ชั้นนะคะ มีห้องพักทั้งหมด สี่สิบสอง ห้อง ทำเลห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียง สิบ กิโลค่ะ หอนี้ตอนนี้เราขายตามสภาพนะคะ เหมาะสำหรับนักลงทุนมาพัฒนาต่อค่ะ สามารถอัปเรตค่าเช่าได้เป็น สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างห้องค่ะ แต่ละห้องเหมือนกัน มีห้องน้ำในตัวนะคะ โครงสร้างอาคารแข็งแรงมากค่ะ สามารถเข้ามารีโนเวทได้เลย เจ้าของต้องการขายเพราะอายุเยอะแล้วนะคะ ดูแลไม่ไหว ตอนนี้เราจึงปล่อยตามสภาพค่ะ ขายไม่แพงนะคะ ขายถูกมากค่ะ เพียง หกล้านห้าแสนบาท ปัจจุบันถ้าต้องก่อสร้างใหม่ถึง สี่สิบสอง ห้องนี่ค่าก่อสร้างเกิน สิบ ล้านแน่นอน อันนี้เหมือนได้ทั้งที่ดินเปล่าแล้วก็หอพักในราคาถูกค่ะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ โซนนี้จะเป็นย่านคนพักอยู่อาศัยโซนนิคมโซนคน พักรายวันรายเดือนเยอะค่ะ ใกล้โรงงานใกล้แหล่งที่ทำงานนะคะ แปลงนี้แนะนำนะคะเหมาะสำหรับนักลงทุน หากท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ